สวัสดีครับร้านคลินิกมือถือครับผมสำหรับวันนี้นะฮะ อ่า <coughs> มีช่างมือใหม่เขาถามมาว่าพี่แกะจอยังไงนะครับไม่ให้จอมันเสียหรือว่าแกะยังไงไม่ให้สายแพรจอมันคงมันขาดอะไรประมาณนี้ฮะ ก็ถ้าช่างที่เขาเป็นแล้วเขาก็จะมีเทคนิคของใครของมันนะฮะสำหรับของผมเนี่ย ในกรณีที่เรา อ่าจะแกะจอแต่ละรุ่นนะฮะ เราไม่รู้ส่วนประกอบข้างใน นะครับไม่รู้ว่าแพรมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงก็ ง่ายๆครับอย่างอย่างถ้าเรารู้รุ่นนะฮะเรารู้รุ่นว่ามันเป็นรุ่นอะไรนะครับก็อย่างสมมติเราจะแกะจอรุ่นนี้ก็ เข้า Google เลยนะครับเข้า Google ดูก่อนว่า หน้าจอมันอยู่แบบไหนสายแพรมันอยู่ตำแหน่งไหนเราจะได้รู้อย่างตัวนี้เป็น เจ เจ็ด Prime นะครับ ก็ใส่เข้าไป เจ เจ็ด Prime อ่าโอเคจอ เจ เจ็ด Prime อ่าเห็นไหมฮะ เราจะเห็นส่วนประกอบในจอนะครับว่าสายแพร มันอยู่ตำแหน่งไหนยังไงเราก็เทียบนะครับเรารู้แล้วแหละว่าสายแพรมันอยู่ด้านบนนะฮะ รู้ว่าสายแพร
แล้วจะรู้ได้ไงว่าเสร็จแล้วอ่ะว่าได้แล้วอ่ะ
อ่าเดี๋ยวมันจะแจ้งผ่านเมลมา
อืมผ่าน Gmail ผมอ่ะ
ใช่ครับ ต่อ อ่าอย่างสายแพรชุดนี้มันอยู่ด้านบนเห็นไหมฮะทำให้เรารู้ว่าหน้าจอ ข้างล่างนะครับมีพื้นที่ว่างนะครับก็จะเริ่มแกะจากส่วนล่างก่อน ค่อยๆแกะเก็บกาวไปเรื่อยๆอย่างน้อยนะครับเรารู้ส่วนประกอบของตัวเครื่อง รุ่นต่างๆก็ไม่ต่างกันครับถ้าเราจะแกะบางตัวมันเปิดฝาหลังได้มันก็ง่ายหน่อยเจอหน้าจอเจออะไรแบบนี้ในกรณีที่บางตัวที่เป็นรุ่นใหม่ๆหน่อยเราผมเองบางตัวก็ยังไม่รู้เพราะมันมีออกมาใหม่เรื่อย อ่าอย่างแรกๆก็คือรู้ส่วนประกอบของหน้าจอก่อน นะครับว่ามันอยู่ส่วนไหนบางทีอย่าง เจ เจ็ด Prime ผมก็เคยพลาดนะฮะใหม่ๆไม่รู้ว่าแพรอยู่ด้านบนก็ซอก แพรขาดไปเลยจอเสียก็ซื้อจอใหม่ให้ลูกค้านะครับ อย่างดีๆหน่อยก็ เราได้รู้นะฮะว่าส่วนประกอบของจออยู่ฝั่งไหนแกะยังไงไม่ให้โดนสายแพรแบบนี้นะฮะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับช่างที่จะเริ่มทำหรือใครที่ยังไม่รู้นะครับ มันช่วยได้เยอะเลยนะครับหรือว่าไม่จะเป็นการประกอบนู่นนี่นั่นหาส่วนประกอบจาก คอมก่อนก็ได้ครับว่ามันประกอบจากส่วนไหนขันน็อตตรงไหนยังไงแล้วก็ค่อยมาลงมืออย่าฝืนแบบตัวเองไม่รู้แล้วแกะ แตกแน่นอนครับเข้าเนื้อครับผมเทคนิคเล็กๆน้อยๆเอามาบอกกันนะครับ